안녕하세요 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮังการาเบเช่นเคยนะจ๊ะกัน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราอยู่ในนั้นนี้ นั่นก็คือ เราจะมาเปิดกาชาสุ่ม Identity V COA5 กันทุกคน หลังจากที่ปล่อยโปสเตอร์มานานก็อยากได้มากๆเลยอะเกชาเดี๋ยวเรามาดู skin กันเลยดีกว่า มา
Okay.
skin ของเกอิชากดกันไปเลย มา ไหน อ้าว อ้าว ค้าง ค้างไปแล้ว ฮัลโหล เอา เกชาค้างไปแล้ว โอเคมาละ ออโรรานิรันดร ว้าว เฮ้ย ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม เห็นก้อนเมื่อกี้ที่เกชาถือไหม มันคือก้อนเกลือไงล่ะ ฉันน่ะ จะมามอบความเกลือให้ทุกคนยังไงล่ะ ไม่ <laughs> ไม่ โอเค สวย สวยมาก ดูดิ โอ้โห เลิศ ตัช ไหน ดูอีกข้างหนึ่งอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอเค อุ้ย อะไรอะเหมือนหนวดปลาหมึกเลย อุ้ย ร่างนี้ อยากจะถามมากว่า คุณพี่ใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไร <laughs> ผมนี่เรืองแสงเชียว มา อีก skin หนึ่งเป็น skin ของแพท มา เข้ามาดูเลย ของแพทริเซีย skin ชื่อว่าขาวซุบซิบ เป็นนักถ่ายรูปใช่ไหม skin นี้ก็สวยนะ ได้ สวย หมุนรอบหนึ่ง อันนี้ใช้กล้องในการสับ แข่งกับโจเซฟเลยสิครับ สวย ตัช หมุนรอบ นั่นแหละ ท่ายืนนี่แอนมากลูก แล้วก็ต่อไป skin ของใครเลย ของน้องลูก้า อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาว่า โปรเจคเตอร์ส่วนตัว <laughs> ฉายแบบว่าฉายด้วยตัวเองเลย เป็นไง หมุนโชว์ไป แล้วก็ต่อไป skin ของใครดี กองหน้าดีกว่า มา อะไรนะ กองหน้านีออน <laughs> เกลียดชื่อความแบบเรียกชื่อตัวเองซ้ำ ยังไงลูก ดูท่ายก สวย ได้อยู่ ได้แหละ ได้ สวย แล้วก็ skin สุดท้ายของ ต้นเรือใช่ไหม ต้องสารภาพก่อนเลยว่าเว็บแรกนึกว่าเป็นของอะไรนะ ของหมูป่าเว้ย ก็แบบ นึกว่าเป็นของหมูป่าเหมือนมาก อ้าว แล้วพี่แกไปไหนแล้ววะ อ้าว อ๋อ <laughs> นึกว่าจะหายไปเลย นึกว่าจะออกมาแค่นั้นโถ ตกใจหมด หล่อเท่ หล่อเท่ ตามสไตล์พี่แกแล้วแหละ ก็โอเค เรามีลูกแก้วฟรีทั้งหมด 21 ลูกทุกคน แล้วก็หลอดไฟทั้งหมด 1,252 ลูก แล้วก็กระดุมแดง 17,212 ลูก เอาแล้ววะ วันเนี้ย มันต้องได้แหละเกชาใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเราเปิดเป็นลูกหนึ่งก่อนดีกว่าทุกคน มา 1 ลูก มันจะได้แบบว่าเปิดทีละ10ไปไง ลุ้นๆไปเลย เป็นไง 1 ลูกก็โปสเตอร์ละ มา 10 ลูกแรก โอ้โห <laughs> โอเค โอเค ลูกฟรี โอเค เข้าใจละลูกฟรี มา ลูกฟรี เป็นไงล่ะ แล้วก็อันนี้ skin ของนาคิเกตในอำเภอ เอาสวัสดีฮะ
Hello.
ต่อไป 10 ลูกต่อไป เริ่มเลย ไป โอ้โห โอ้ยไม่บอกก็รู้ว่าเกลือน่ะ ของอะไรเนี่ย โอเค เอ้ย ไอ้ถัง เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เฮ้ย มา ต่อไปทุกคน จะเป็น 10 ลูกเสียตังค์แล้วนะ พร้อมยัง พร้อมยัง ถ้างั้นก็เริ่มเลย Let's go โอ้ย เจ็บหนัก เฮ้ย เอ้ย มีลดราคาอีกแนวว่าขอบคุณนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเกลือนะ มา เริ่ม เริ่มเลย เอ้ย สีทองอยู่ไหน สีทองอยู่ไหน ฉันต้องการสีทองนะ โอ้โห ของโพลัน โอเค แล้วที่เหลือก็ เกลือ นั่นแหละ เลิศมาก อะไรอะยังไม่ออกเลยเหรอ ก็ไปก่อนเลย เอ้ย สีทอง สีทอง อ้าว ค้าง ค้างมา อ้าว อ้าว <laughs> เน็ตช้าทุกคน เน็ตช้าต้องเข้าใจหน่อย เพราะว่าเราอยู่บนดอยเนาะ ก็เลยแบบว่า เน็ตช้านั่นแหละ อ่ะ skin สีม่วง มันแตกต่างกับสีน้ำเงินเมื่อกี้ยังไงนะ อันนี้ของใครนะ คนขายของเล่น โอ้ แล้วที่เหลือ เกลือ โอเค เกลือและเกลือ มา 10 ลูกต่อไป let's go let's go สีทอง เฮ้ย สีทองว่ะ สีทอง สีทองว่ะทุกคน เฮ้ย skin อะไรอะ เอ้ยแพทริเซีย มาแล้ว ซื้อ บอกเลยว่าซื้อ มา เย่เอาที่เหลือก็ เกลือ เกลือแล้วเกลือ ต่อไป 10 ลูกต่อไปห้า ทู เซต สีทอง สีทอง ไม่ทองอะ ไม่ทองเลยเหรอ เฮ้อ เฮ้อ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า ทาดา ทุกคนเมื่อกี้คลิปมันตัดนะ <laughs> โอเค มา เริ่มใหม่ มา 10 ลูกต่อไปห้า ทู เซต สีทอง เข้มคอ <coughs> เข้มคอเหลือเกิน เข้มคอจริงๆ โอ้โห โอ้โห ม่วงเต็มหน้าเลยนะ ประเด็น 10 ลูกต่อไป สีทองเถอะนะ สีทอง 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 เฮ้ย เฮ้ย ทำจริง ทำจริง จะการันตีไม่ได้เด้อ โอ้โห โอ้โห ประท้วง ใช่ ประท้วงเลยเมื่อกี้นะ ต้องประท้วงเลย หน้า ทู เซต สีทอง สีทอง หมดคำจะพูดครับ ฮะ ของ นากิตะอ๋อ ก็ได้ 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 โอ้โห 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 ทุกคน 101ลูกแล้วนะ ได้แค่ skin เดียวถามจริงไปสีทองเสียเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จะเกลือไม่ได้นะลูกแก้วเนี่ยไม่ได้นะ
Nope.
เฮ้ยทำจริง พร้อมยังคนมาไปต่อ ฮานา ทู เซตสีทองสีทองโอ้โหได้ทองว่ะเอ้ยแต่ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกทุกคนเพราะเมื่อกี้นะมันการันตีแล้วยังไงล่ะ เอ้ยอันนี้ของต้นเรือซื้อ โอเค
Nope.
โอ้โหการันตีเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ยถามจริงต่อไปเลยกันสีทอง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  ออกทองติดให้หน่อยก็ได้ขอร้องเกชาลูกออกมาเถอะ skin หนูก็สวยนะแต่หนูต้องออกมา อย่าแพงเลยเฮ้ยทุกคนแก่นในนี่เราเต็มแล้วมาเดี๋ยวเรามาแลกดีกว่า แลกไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไป แลกตรงร้านนี้ใช่ไหมมา อันนี้10ลูก10ลูกใช่ไหมได้มา กดเพิ่มไปก่อน4 5 6 7 8 9 10พร้อมยัง ถ้างั้นก็กดเลยละกันอุ้ย อุ้ย <laughs> แสงสีฟ้า เอ้ย skin น้องเอ็ดก้าอุ้ยสวยสีดำอุ้ยผมสีดำสวยมากสวยซื้อบอกเลยซื้อสวยอ่ะโอ้โหสวยจริง ชอบหมดแล้วอะลูกแก้วฟิล์มหมดแล้วเหรอ <laughs> ลูกแก้วฟิล์มมีแต่แบบม่วงทำจริง มา ฮานาทูเซตสีทองสีทอง ไม่ทองไม่เห็นเลยเหรอ ทำจริง โอ้โห ไม่บอกก็รู้ว่าต้องเกลือ ทุกคน คน สีทอง เกลือพอใจยังคนที่มาดูน่ะเกลือพอใจเธอยังล่ะหืม
Nope.
ฉันว่าฉันต้องเข้าไปขายไตเลยไหมเนี่ย ต้องขายไตจริงๆแล้วแหละ ถึงขั้นต้องขายบ้านขายรถขายไตเพื่อมาเปิดเลยแหละ
Nope.
ขอร้องสีทองเหอะโอ้ต่อไปการันตีแล้วว่าโอ้โหอย่างก็ถ้าสีทองอ่ะ คอยดูเป็นไง เฮ้ยการันตี2รอบไอ้3รอบเลยด้วยซ้ำประเด็น โอ้โหซื้อ ถึงจะพูดอย่างนั้นเถอะยังไงก็ซื้อ แล้วก็จะหมดแล้วมา let's go ฮานาทูเซตไปสีทองไม่ทอง เลิศ มันเลิศ ตัช เลิศมาก เลิศที่สุดสีทอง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  ไม่ทองหาเหวอะไรให้เลย นั่นแหละ จะหมดแล้วทุกคนใกล้จะหมดแล้วตังค์นะใกล้จะหมดแล้ว let's go let's go สีทองสีทองโอ้โห โอ้โห กะจะเอาการันตีเลยใช่ไหม ใช่ไหมถามจริง
Nope.
การันตีเลยใช่ไหมถามจริง จริงดิการันตีจริงดิจริงดิจริงดิเฮ้ยสีทองสีทองสีทองเฮ้ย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 เกชาเกชาเย้ เย้ และในที่สุด อ้าวค้าง อ้าว เอ สวยซื้อ โอ้โห ในที่สุดก็ได้แล้วทุกคน เฮ้ย เกอิชาเหมออกมาจนตังค์จะหมดแล้ว <laughs> ดูดิ เหลือแค่416 จะหมดแล้วนะตังค์น่ะ โอ้โห 221 ลูกที่เราเปิดไป ถามจริง เดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยแล้วกัน ทีละหนึ่ง มา ก็ไม่แปลกใจอยู่หรอก โอ้โห อ่ะ ต่อไป เอาให้มันหมดเลย เอาให้มันหมดไป เฮ้ย ทอง เฮ้ย จริงดิ เอ้า เฮ้ย เอ้า ได้เฉย เย้ เฮ้ย ได้หมดแล้วเหรอ เฮ้ย เราได้ครบยังอะไหน ขอดูดิ ครบยังวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ เอ้า เฮ้ย ครบหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย ได้ครบแบบงงๆอ่ะ เอ้า มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า skin เกชา เกชาลูกรักอยู่ไหนจ๊ะ นี่ไง ออโรราลีนันดอน เอ๋ จะมอบเพชรม่วงให้ฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ อย่าฝันไปเลยนะเกชา เอาค้าง ค้างไปแล้ว โอเค สวยมาก โอ้สวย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  ดูดิ เฮ้ย เหมือนเขามีผ้าสี่ผืนเหรอ ตอนแรกผ้าเราก็มีข้างหลัง โอ้ เยอะจังวะ เอามานอนได้ไหม ไหน เอามานอน เอามานอนดิ อึ๊บ นอนสิ เอานอนสิลูก อ๋อ มีสี่อันจริงด้วย ข้างหน้าสอง ข้างหลังสอง สวย เป็นไงทุกคน จะบอกว่าเกลือก็เกลืออยู่แหละ เพราะมันเกือบการันตีเลยนะทุกคน โอเค ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอ้ย ลาผิดสิ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ส่วน skin รีวิวเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะ 안녕 감사합니다 บ๊ายบาย